โอเคครับก็การสวัสดีแบบบอบนกุ๊กกุ๊กคีเนียสบายอยู่ผมสชิวบิดปอกถอกบทปลายครับผม
ครับผมอามพารามครับผม
ผมร้อยโลบุรีรัมย์ครับผม
เฮ้ยตั้งแต่เราทำอะคาเดมี่สายชิวมานะก็ตอนนี้ก็ซีซั่นสองแล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้ชื่อเสียงเรียงนามของเราก็ดังไปกึกก้องทั่วประเทศไทยเลย
ใช่ตำรวจตามหาทั้งประเทศพี่ตอนนี้
ในเรื่องที่ เฮ้ย
อันนั้นอันนั้นจับยา
ต่อ
จับยาอันของพวกเราเป็นวงการรถก็คือเราเป็น
โอ้โหทั่วเลย อ่าใช่วงการรถ
อาจารย์แล้ว สอนให้เด็กๆขับรถรุ่นหลัง
ใช่ครับผม
วันนี้ถือว่าเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
เป็นเกียรติมากครับผมเป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติมากเลยที่ให้เราแบบมาเป็นเขาแบบเชิญเรามาเป็นครูหรือเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เป็นครูสอนให้
เป็นโค้ช
เด็กนักเรียนคนหนึ่งมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเพิ่งสอบตกไป
ฮะ
ที่สนามบุรีรัมย์
เด็กนักเรียนสอบตก
เป็นเด็กเรียนเออไปแข่งรถ เออมาซ้อมแบบโหแบบซ้อมซ้อมอย่างดีพอไปขับไปแข่งอ่ะอ่างานพันเมตร แข่งฟินนี่แหละแพ้ เราเชียร์พี่เชียร์นะพี่เชียร์นะ
รู้เลยใคร
เนี่ยเห็นไหมมันยังรู้เลยพูดมาเลย
คนที่ปอไปปล่อยออกตัวปะ
พูดพูดอย่าอย่าพูดชื่อได้ยินแค่ชื่อพี่แบบเสียใจได้ยินชื่อเขา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่
เขาคือที่หนึ่ง number one ที่หนึ่งตลอดกาลมา
ใช่ ในดวงใจ
เอางี้
เราต้องไปช่วยเขา
วันนี้ผมได้เป็นเกียรติที่จะมาสอนลูกศิษย์คนนี้เท่ากับวันนี้เราเป็นอาจารย์
ดีใจไหมดีใจไหม
ใช่
ซาบซึ้งตรึงใจ
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
อ่า ผมมีถ้าวันนี้ผมจะซ้อมให้อ่าให้เขาแบบเต็มที่เรามีทั้งหมดเรามาฝึกให้เขา
ครับผม อ่าฮะมีวิชาอะไรก็คือจะใส่ให้หมดเลย
อ่า เอางี้เพื่อเป็นการเสียเวลา
ครับ
มารู้จักกับเขาด้วยอ่ะลูกศิษย์เชิญครับผม
ครับผม
ยังเก็บความเศร้าอยู่
อืม ความเศร้าในเรื่องอะไร
ครั้งที่แล้วที่แพ้มา
ที่ track A ครับ
เอาละครับ ไปครับพี่ๆครับโอ้ย
โอ้ ยกล้อมาเลยครับ มาดูครับ run แรก โอ้ยังไง
เรียบร้อยดีครับเมื่อกี้ อาจารย์ไก่เขาท้ายพายุเปล่า ใช่เปล่าท้ายพายุเปล่า สิบเจ็ดอ้าวโอ้ยบอลจันไบโอครับ
โอ้ หกห้า
เป็นไงถ้าได้มาหาปรึกษาเราแต่แรกนะมาหาอาจารย์แต่แรกวันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นอาจารย์นี่นี่เป็นลูกศิษย์นะเอาแนะนำอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าชื่อเด็กชายอะไรแนะนำตัว
เด็กชาย บี้เดอะสกาครับ
อ๋อบีสกาโอ้โห
ครับผมครับ
แข่งสนามเมื่อกี้แพ้ไปนะครับผม เป็นไงรู้สึกไงอ่ะความรู้สึกดีกว่า
รู้สึก อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังพี่ยังไม่พูด
อยากไม่พูด เออ รู้สึกแบบ เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
มันตึงใจขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าเราอย่าเอาคำพูดออกมาไม่ได้
ไม่มีคำพูด มันเออ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่มันมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ผมได้ข่าวว่า ผมได้ข่าวว่าพี่บี้นอนไม่หลับประมาณห้าวันน่ะจริง
โอ้เนี่ยแหละไปเติมตัวของเราใช่ไหมล่ะเล่นตัวนั้นมันจะเพลินออกเพลินหน่อย
รู้สึกจะเต็มที่นะพี่แกขี่รถ
อ๋อ อ๋อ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 
แต่แกขี่ดีนะ
เธอก็เข้าขายของนะ
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาสอนเต็มที่เลย เดี๋ยวก่อนจะสอนเดี๋ยวอาจารย์ขับไปดูก่อนดีกว่าเออเฮ้ยอะไรยังไงเฮ้ยมา
ได้ครับอาจารย์
อาจารย์นี่ไม่ได้ขับนานแล้ว
อาจารย์โอม
ต้องเรียกเป็นอาจารย์โอมอันนี้อ่าเด็กชายบี้
เด็กชายบี้ครับ
อ่าฮะ
ลูกศิษย์
อ่าเราจะสอนตั้งแต่ที่เราสอนเด็กๆมา
ครับ
จนมาถึงกัน
คือทุกขั้นตอนเลยแล้วกันขั้นตอน
ทุกขั้นตอนเลย
โอเค
ตั้งแต่เริ่มต้นแต่การขับรถ
เอางี้
basic basic
ครับผม
ขับเลยดีกว่าขับดูก่อน
อ่านะครับให้ดูก่อน
เดี๋ยวอาจารย์ขับดูก่อน
อ่าโอเค
อาจารย์ขอซ้อมก่อน
ซึ่งอาจารย์ก็ยังไม่ได้ซ้อมด้วยนะ
อาจารย์ไม่ขับรถเลย
ขี่ไปไม่ต้องพูดขี่เลย
ขี่เลยไม่ต้องพูดเอาออกออก
ไปจ่ายตังค์ก่อน
อันนี้ ปกติช่องอาจารย์จะเป็นช่องแนวตลกอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้
อ่าอันนี้จะเป็นจังหวะให้คน
อ๋อเป็นจังหวะตลก
ตลก อันเอ้ยเข็นไปไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ในมุก
เออมัน อ่าจังหวะนี้ทุกคนจะฮาแต่ความจริงอาจารย์เจ็บนะ
โอ้ยเป็นตลกเป็นตลก
เฮ้ย เฮ้ยใส่เสื้อสายชิวหัวเราะไหมวะ
เป็นตลกสายเจ็บตัว
เขาจะทำให้ลูกศิษย์เห็นก่อนว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอันตราย
เอ้ยเดี๋ยวคุณ ดูดูศอกก่อนดูศอกก่อน
นี่เป็นการบอกพี่ๆในๆว่าอย่ามาตรงเลนดำๆตรง
อย่าอย่าไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้
ที่จริงพี่มาซ้อมก่อนผมพี่น่าจะบอกผมนะ ไปให้ไปอันนี้รู้แล้วรู้ต่อไปห้ามห้ามนะอย่าไปเล่นตรงนี้เราเราเรามือใหม่เพราะว่าแท็กบุรีรัมย์เดี๋ยวเหนียว
คือคือมีแต่คนบอกผมว่าอย่ามาเล่นตรงนี้ผมก็เลยไม่มาเล่น
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อไหมล่ะ
เออผมก็แบบก็ไม่รู้ว่าทำไมก็ไม่ได้ลองหรอกแต่รู้ยัง
อืม
เห็นเมื่อกี้รู้แล้ว
อาจารย์ได้สอนก่อนไงพี่
เฮ้ยไม่มือดำอะไรเปื้อนอะไรปะ เออ
นี่ตอนนี้พี่ๆบอกรู้แล้วอ๋อ
มือ อ่ารู้แล้วอย่าทำ
ถ้าถ้าอยู่ตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
คืออันนี้ถ้าถ้าโอไม่ทำให้ดูเนี่ยพี่ๆเขาไม่รู้ไง
ไม่รู้ไม่รู้ มาเดี๋ยวผมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรถมาเลยมาเลยเตรียมรถไปจะหกเจ็ดคันเลย
กูซีดึงยาวไปนาทีถ้ากูลอยไม่ต้องฉุดเพราะถ้าบอกว่าอย่าหยุดพวกกูแค่เล่นสนุกถ้ากู
โอ้โห โอ้โห โอ้สับเป้าไปเกียงสิบจุดเก้าครับโอ้ พี่บี้แดกเรียบร้อย
ผมจะลาออกจากสายชิวครับ
ปอเดี๋ยวอยู่กับพี่ก่อน
ก่อนให้อาจารย์ดื่มน้ำกินข้าว
น่าจะหมดแรงน่าจะหมดแรง
ให้อาจารย์
พักรถก่อนพอดี
ใช่ครับ
พักพักเช้าแล้วเจอกันพักพักบ่ายเนาะให้อาจารย์กินน้ำกินข้าว
ครับเดี๋ยวเจอภาพอ่ะ โอเคครับ
ครับผม
ตอนนี้ถึงภาคบ่ายแล้ว
ครับ
เป็นอ่าต้องเอาแบบเมื่อกี้เราอ่าทั้งที่ปฏิบัติไปแล้วเมื่อกี้ต้องแบบรวมอ่าต้องมีแบบเมื่อกี้เห็นขับแล้วแบบเหมือนแบบแขนขาเหมือนไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ขาดตรงเนี้ยออกกำลังกายเป็นคนลืม
อ๋อผมไม่ค่อยได้อ๋อไม่ได้ออกกำลังกาย
อ๋อไม่ค่อยออกกำลังกายใช่ไหม
นี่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 คนออกกำลังกายบ่อย
เออเออ นี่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 
นี่คนนี้เลย
เฮ้ยการจะขับรถจะแข่งรถเนี่ยอันนี้เข้ากล้องแล้วนะเนี่ย
ครับพี่ ต้องบอกว่าตอนตอน
กำลังจะเดินไปกำลังจะเดินไปหน่วย
ตอนแรกที่เป็นนักแข่งรถนี่คือต้องฟิตซ้อมมากเลย
ใช่ไหมเห็นไหมเราต้องมี
อ๋อต้อง
ฟิตเนสอะไรอย่างงี้ต้อง
อ๋อ
ให้พร้อมเลยแล้ว
อ่าฮะ
โอ้ยผมมองผมมองข้ามไปเลยไม่ได้แบบ
ก็
ใช่
อันนี้เลย
การ balance ทรงตัวอะไรเงี้ย
ใช่
balance บนลูกบอลเมื่อก่อนนี่ผมยืนบนไม้เดียวแบบยืนขาเดียวบนลูกบอลเลยนะ
อ่า
เฮ้ยอย่าว่าเถอะ
ใช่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 
อ๋อทรงตัวทรงตัว
ล้มจากลูกบอลเลยลงมาเป็นไงแต่ถ้าเอางี้ดีกว่าให้ให้ไงต้องมี
อ๋อวันนี้พักบ่ายต้องออกกำลังกาย
อืม เอาเอาพื้นฐานพื้นฐาน
อ่า
พื้นฐานของการออกกำลังกาย
อย่างเช่น กระโดดตบแปะทำไม่ได้แหละ
อ๋อได้เหรอ
แต่ว่ากระโดดขาเดียว
กระโดดขาเดียว
อ๋อ
ขาซ้ายขาซ้ายทำไมต้องขาซ้ายเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เหยียบคลัตช์ไง
โอ้
คลัตช์ฝั่งซ้าย
อ๋อ
เฮ้ย
ปล่อยคลัตช์ดูแบบเอ้ยรูปไม่แบบ
เหมือนขาดีดออกไปจากรถด้วยนะ
อ่าก็ไม่มีแรงไม่มีแรง
จังหวะไม่ได้ อย่างนี้โอ้ไม่มีแรง
อืม อืมอืมก็อ่า
ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ขาก่อน
อ่า อ่าเดี๋ยวกระโดดโดดเปะงี้เดี๋ยวก็ขาเดียวนะทึกปกติเราปกติเราอย่างเงี้ยเฮ้บเงี้ยแต่เราขาเดียวพอ
แล้วขาเดียวโดดไง
เฮ้บก็ทำไม่ได้เนี่ยแต่ขานี่
ยังไง อันนี้กี่ครั้ง
แต่ขวานี่จะเป็นเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ่า
ไอ้ท่านี้คุ้นๆเลยพี่
สิบอ้าวสิบพอแค่นี้พอแค่นี้พอโอ้โห
อ่าโอเค
ยี่สิบสิยี่สิบ
กูก็เหนื่อย
เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเลย
ลอยต้องมี
รู้สึกตรงนี้เลย
มาแล้ว รู้สึกแบบกำลังมาใช่ไหม
มัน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 จะได้ส่วนไหนพี่โบโอพี่โอม
ก็ตอนนี้เมื่อกี้เวลาไม่ใครอย่างเงี้ย
โอ้ชักเท้า
อืม
นี่ฮะชักคัด
อืมอ่าได้ข้อได้ข้อ
เลียเลีย ฮะแล้วจะมีแรงขึ้น
ต่อไปต้องเป็นข้อแบบมันจะมีมัน
อ่า
เออ
จะมีอีกท่าหนึ่งที่มันแบบ
กว่าตอน
ที่มันแบบเหมือนจิกแล้วมันก็
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
มันมันจะมีท่าอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
พี่โอมจำได้ไหมทำได้ไหม
อ๋อ
จำไม่ได้ว่าอะไรมึงวะ
ที่ว่าแบบเหมือนมันจะฝึกให้ข้อข้อเท้าที่มันแบบแล้วแบบ
อันนั้นกายภาพบำบัด
เอ๊ะ
ไม่
ใช้ได้ไง
ไม่ต้องใช้โอเค
อ๋อ
อันนั้นกายภาพบำบัด
เรามีกำลังขาแล้วเราต้องมีกำลังแขนด้วย
มีกำลังแขนนะเมื่อกี้ได้ขาแล้วอันนี้
อืมอ่ะมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
อ่า ครับผม
เอางี้ดีกว่า
วิทย์แข่งกันเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่หาแข่งเฮ้ยเอางี้เขา
ไหวเปล่าพี่บี้ไหว
เฮ้ย
กี่ทีพี่โอมไหวกี่ที
ขอขอวางขาเป็นแบบราบๆนี้นะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ถ้าแพ้มาน่ะมึงกูจะโทษมึงเลยอ่ะหนึ่งกี่ที
เอากี่ที
ห้าสิบทีพอห้าสิบทีรีบรีบ
ห้าห้าพอห้าพอพี่ห้าพอ
อ่ะ
ห้าพอเอาหนึ่งสอง
เอาหนึ่ง หนึ่ง
สอง
แปดเก้าสิบ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าจริงเหรอเฮ้ย
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าว่าเหลือเถอะพี่
อย่า
เมื่อยแล้ว
โอ้
อ้าวไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ นี่ แต่ว่าต้องทำเป็นสม่ำเสมอนะไม่ใช่เฮ้ยมาทำแค่นี้ต้องเนี่ยทำแค่นี้อ่า
อ่าต้องออกกำลังกายการวอร์มเป็นการวอร์ม
วันนี้เดี๋ยวอันนี้ warm อะไรเสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามีลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์เอกของผมอีกนี่ทั้งของสองฝั่งเดี๋ยวขับไปดูก่อน
ครับผม อ่า
เออ เฮ้ยศิษย์เอกศิษย์เอกมาวายุวายุนี่
เอ้ยเอ้ยพอพอ
วายุวายุ
อ่า
มันเด่นๆเลยดิเออ
เอออ่ะแนะนำตัวแนะนำตัว
วายุครับ
อ่ะแค่นั้นเอาเอาแค่นี้แหละอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะให้วายุ เฮ้ยมันใช่ไม่ใช่มันไปอยู่เขาแล้วไง อ่าไปไปไปอ่ะ
ได้อยู่
อ่าบุญมีสายชิวครับ
ไปถึงแม่ไหมที่อยู่ละหมาด
ก็คิดถึงครับคิดถึง
คิดถึงนะ
เดี๋ยวไปหาเทน่าติดแล้วเว้ย
ครับ
อ่าที่
ครับ
เทน่าติดแล้ว
หน้าติดแล้วนะอ่ะ
น่ารักตลอด
โอเคเดี๋ยววันนี้อยากให้ขับให้พี่บี้ดูหน่อย
อ่า
อ่าแล้วก็ช่วยอธิบายช่วยสอนเมื่อกี้ดูพี่พี่บี้ขับแล้ว
หลังจากที่เจอพวกพี่ๆสอนกันมาแล้วอ่า
อ่า อ่าเห็นพี่เห็นพี่บี้ขับเป็นไงบ้างมีอะไรจะบอกไหม
เห็นแล้วครับ
บอกไปบอกเลยหน่อยไหม
เป็นยังไงเป็นยังไงรู้สึกยังขาดอะไรอยู่
ดีใจ
รอบครับ
รอบ
รอบเฮ้ย
อ
ใช่
รอบ
ืม
หมายถึงรอบยังไม่
การใช้รอบ
อ๋อแล้วเรื่องคัดเรื่องอะไร
อืม
คัดด้วย
คัดอ๋อคือทั้งสอง
ใช่ครับ
รอบยังไม่ถึง
รอบอ๋อถ้ารอบมันถึงจะเป็นเหมือนผม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ถุงเท้านี่เป็นรองเท้าในการขับแข่งรถ อ่าทำไมต้องใส่อย่างนี้เพราะว่าบางทีมันมีพวกเชือกพวกอะไรเงี้ย อ่ามันจะอาจจะไปทำเกี่ยวกับอะไรเงี้ย
อ่ะนะครับเดี๋ยวจะให้วายุขับให้ดูนะครับรอบ มาเอาใจช่วยวายุด้วยนะครับผม อ่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
มาอยู่เด็กเทพแล้วพูดก้าวร้าวได้ไงเนี่ย
เงียบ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  โอ้
โอ้ก้าวร้าวอีกแล้วไอ้เด็กคนนี้
แบบไหน โอ้ย เก้าเท่าไหร่เก้าสิบจุดศูนย์ครับผม
เฮ้ยรันแรกเฮ้ยก้าวร้าวอีกแล้ว
เฮ้ย
ใครมันดมเยอะขนาดนี้วะ อ่าให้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 สองรัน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 
มาสำหรับ อ่ารันแรกผ่านไปอ่าลองดูรันที่สองครับผม
เป็นไงทั้งรอบ
อาจจะไม่คุ้นชินกับรถนะ
เสียงรอบได้ไหมอ่าอ่า
ของผมไม่ถึง
อ่าอ่า
โอ้ยโอ้โหหนึ่ง
มาป่ะ
โอ้โหสี่ยก เก้าไหมครับเก้าจุดหกเก้าไหมครับเก้าจุดหกสามสองครับผม
เออโคตรเซียน เก้าจุดหก
มึงเป็นไงมึงเป็นไงมึงเงียบไปเลยไอ้หนุ่มมึงเงียบไป
เป็นไง อันนี้คือศิษย์เอกของผม ต่อไป ดูศิษย์เอกแต่คนนึงแต่ว่าเขาได้แบบ หักหลังพวกเราไป ไปจากไปคือเขาขโมยของที่ช็อป
ใช่
พวกบ้องพวกอะไรที่ผมไปขาย
คนละคนพี่คนละคนคนละคน
อันนี้
ไอ้จอบไปนะใช่ใช่คนละคน
เออ เออ
อันนี้เด็กดื้อเฉย
ไอ้ไอ้ดื้อเนี่ย มาดูสองนี้ขับแล้วต่อไป
ไม่อยากจะแอคอาร์ตเท่าไหร่หรอกเด้อ
ทำตามแค่นั้นเองอ่า
เอากีฬาน้ำครับกีฬา
ให้สองลันเลยอ่า
เอามาดูนะครับบุญมี จะขับได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
สาธิตว่าแบบ
อ๋อ
รถมันแรง
อืม
ไอ้นี่คือโชว์
พี่แล้ว
เปิดเต็มเปิดตึง
เฉย อันนี้ต้องแบบแค่หกสิบฟุตพอไม่ต้องเอาจบสนาม
เสียการรถเสียการ
เอาได้ยังไงโอ้โหมันก็ต้องสุดดี
ไม่ต้องไม่ต้องเอาจบแม็ก
เอางี้ให้เจ็ดลัน
เดี๋ยวไม่
สองพอเท่ากันจะได้เท่ากันครับผม
ว่าเอา
อืมเอางี้
มีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง
อีกอีกทีนึงอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่บี้เขาอ่าเด็กชายบี้เนี่ยเขา
เด็กชายบี้
อ่าเขาได้เขาซึมซับแล้วเขาตอนนี้เข้าใจแล้วทั้งรอบ
ว่าเปิดเปิดมากไปเป็นอย่างนี้
ทั้งรอบแล้วก็ทั้งการชักคัดการปล่อยคัดเลียคัดแล้วก็ท่าจัดนะ
ไปรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
อ๋อเวลาเสีย นะ ไม่ต้องบอกแล้วนะ บางคนแบบมึนเนี่ย ว้าวเกียร์
ว้าวไปอีกหนึ่งที
จบละอ่ะไปเลยต่อไปพี่บี้เลยแล้วกันมาดูว่า
มา
พี่บี้จะได้ความรู้จาก คุณครู
ใช่
คุณครู
ทั้งสิบคนนี้ยังไง
สิบคนนี้เลยเหรอ
ครูนี่ใช้ครูแบบมาสอนเยอะมากเลยเพื่อมาสอนนักเรียนคนนี้คนเดียว
โอ้
ลงทุนเดินมา
สนามนี้พี่บี้ต้องชนะเท่านั้น
อ่า
มาจากบุรีรัมย์
ครับผม
อ่า
ทีมเรานี่เยอะมาก
อ่าถ้า ถ้าแพ้มาเราจะปิดโรงเรียนเลย
เราจะไม่สอนใครแล้วได้
อ่า อันนี้เป็นอะไรเราเป็นครูสอนมาหลายรุ่นแล้ว
ใช่
อืมร้านนี้มันจะเป็นครูสอนอย่างนี้
เท่ๆเอาหมวกให้หน่อย
อืมรอบนี้ไม่ต้องใส่หมวกเลยไป
ไม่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 
มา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 
ในสนามต้องครบนะครับผม
อ้าว
มาครับ
มาดูเด็กชายบี้
ว่าจะเป็นยังไง
บี้เดสกาจะได้
ลืมเปิดกุญแจพี่
อ่าโอเค
อ๋อต้องเปิดกุญแจก่อนใช่ใช่
อ๋อลืมลืมมึงโอ้โหการแสดงการแสดง เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงคิดว่าเด็กชายบี้ สิบจุดห้าสี่โอ้มาว่ะเฮ้ย เอ๊ะ
แสดงว่าเรียนรู้ไว
เรียนรู้ไวเรียนรู้ไว เฮ้ย
ไฟออกหกสิบฟุตเริ่มลงเรื่อยๆ
มาแล้วว่ะ
เวลาเริ่มลงเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ยหกสิบฟุตถือว่าดีนะ
ถือว่าดีใช่ไหม
ดีกว่าอาจารย์ดิ
ดีกว่า
อาจารย์เท่าไหร่สิบเก้า
ดีกว่าอาจารย์อาร์ม
อาจารย์กูนี่แหละพอเนี่ยดีกว่าพออีก
ดีกว่าโอมอีก
สิบจุดเก้า
อ่าสิบจุดเก้า
แล้วเรายังจะเปิดอยู่ไหมโรงเรียนเนี่ย
เปิดดิก็พอส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมานี่แล้วเขาจะให้อาจารย์มานี่แล้วพอคือมีหน้าที่สั่งงานแล้ว
อ๋อ สั่งงานอย่างเดียวเฮ้ยมาแล้ว
อ่า เอ๊ะ เอาเดี๋ยวพักเองเดี๋ยวพักพักก่อน ก็เดี๋ยวให้ให้เด็กอ่าลูกศิษย์พักก่อนพักกินน้ำกินท่าก่อน
ครับผม
ถือว่าแต่เมื่อกี้ ได้เลย
ได้เลย
ถ้าขี่อย่างนี้นะวันงานแข่งนะ
แชมป์
แดกแน่ แดกแน่
สิบจุดสี่พี่โอ้โห
เฮ้ย
ออกดีมีแดก
เอาละแค่นั้นเอง
ออกดีมีแดกโอ้โหมีอาจารย์ดีก็มีแดกเหมือนกันครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องด้วย
เอาว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ พักสำหรับที่นี้ปิดปิดคาบเรียนแล้ววันนี้
เออไปครับเรียนละ
อ่าถือว่าสอบผ่านแล้ว
สอบผ่าน
อ่าเต็มสิบเอาไปสี่ไป
ให้น้อยแท้อาจารย์
สี่สิบสี่สิบ
ตีสิบเอ้ย
สี่สิบ
ขอบคุณครับอาจารย์
อ่าเห็นไหม ไม่ที่จริงจะให้สี่แหละ
สี่แหละ
เออเดี๋ยวแต่ว่าวันที่จะแข่งกันจะมีอ่าฟินสองคันสองคัน ไม่แข่งกันคือสองคันเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าแกซ้อมคันนี้แล้วแกชอบคันนี้แล้วแกจะได้เลือกคันนี้ขับเลยนะเพราะว่าจะมีการสุ่มจับขึ้นมาเช่นอาจจะได้คันสีแดงคันนั้นอ่าแต่ละคนว่าอ่ารอบรอบที่เราที่เราแข่งรอบนั้นแล้วได้สีอะไรนะ
สีแดง
สีแดงเฮ้ย
สักทีได้ไหมอีกสักทีได้ไหม
ฮะ
สิบจุดสี่อาจารย์ครับผม
ต้องขอบคุณอาจารย์
ไม่ขี่ดูอีกที
ขี่ดูหน่อยดิ
อาจารย์เฮ้ยก่อนปิดอาจารย์ต้องโชว์แล้วเฮ้ยไม่ได้แล้ว อาจารย์ก็เซียนเหมือนกันแหละเอาจริง อ่ะอาจารย์เอาคันแบบงัดๆหน่อยไป อาจารย์อยากได้ดอกดอกงัดๆเลย เออ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก่อนปิดเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้ดูสักหนึ่ง stroke เพื่อให้ลูกศิษย์จะได้มีกำลังใจนะโอเคเดี๋ยวจัดให้ดูไป
อย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบ กลับมา run วงการถึงแม้ว่ากูจะหายไปนานแต่ภายในใจกูยังต้องการถึงแม้ว่ากูวางไม่ไปนานกูไม่สนนะอิดนะผมพวกกูพร้อมที่จะถล่มมึงก็รู้ว่ากูไม่สนพวกมึงลูกหมานะไม่ใช่ลูกคนกลับมาครั้งนี้